กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยจัดกิจกรรมการประกวด
นายกกิตติคุณสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย
การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ และผลงานด้านการเรียน
ต่อยอดองค์ความรู้ และสามารถขยายความรู้ที่ได้รับไปยังโรงเรียนอื่น
การสอนเทคนิคปฏิบัติงานเคมีแบบย่อส่วน
ๆ ในพื้นที่หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าสเต็ป
สานต่อความสำเร็จ อีกครั้งของโครงการ
ในขณะเดียวกันเราก็เชื่อว่า
ห้องเรียนเคมีดาว โดยความร่วมมือของสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย
การจุดประกายให้เด็กนักเรียนรู้สึกสนุกสนานกับการเรียนวิทยาศาสตร์จากห้องเรียน
ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมพัฒนา
วิทยาศาสตร์ที่มีชีวิต
ครูวิทยาศาสตร์ต้นแบบเพื่อสร้างความยั่งยืนให้โครงการ
ที่เด็กๆได้เรียนรู้จากการทดลองด้วยตนเอง ด้านวิทยาศาสตร์
ตอบโจทย์การพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศอย่างแท้จริง
ซึ่งเป็นพื้นฐานรากฐานจำเป็นสำหรับการพัฒนาประเทศของเราในในอนาคต
ค่ะดิฉันก็ในนามของสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะคะที่เห็นความสำคัญของการสร้างบุคลากรทางวิทยาศาสตร์ให้กับประเทศ โดยเริ่มจากนักเรียน
ในวันนี้การนำเทคนิคการสอน การทำให้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์เป็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวามีความน่าสนใจ
กิจกรรมการประกวดนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และผลงานการเรียนการสอน ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานภายใต้โครงการ
คือเราจะเห็นว่าดอกอัญชันนะคะมันสามารถเปลี่ยนสีได้ดีที่สุดค่ะ
ห้องเรียนเคมีดาว ต่อเนื่องในระยะที่สี่ โดยมุ่งการส่งเสริมศักยภาพและผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนการสอน ปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนอย่างมีประสิทธิภาพของครูและนักเรียนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้นำเสนอโครงการ ที่ได้จากเทคนิคการทดลองเคมีแบบย่อส่วนในการคิดค้นไปคิดค้นต่อยอดและประยุกต์การเรียนการสอนโดยนำอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวและหาได้ง่ายปรับใช้ในการทดลองเคมีแบบย่อส่วน
การเคมีย่อส่วนเพื่อปฏิกิริยาระหว่างโลหะโซเดียมกับน้ำครับ
ทั้งนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมการประกวดการนำเสนอโครงงานจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่งรวมทั้งสิ้น สิบสาม ผลงานการสนับสนุนการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนอกจากจะสามารถวัดความสำเร็จของโครงการห้องเรียนเคมีดาวยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความก้าวหน้าในด้านการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนจังหวัดระยองด้วยการทดลองปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนนอกจากนี้จากความต่อเนื่องของโครงการนับตั้งแต่ได้มีการฝึกอบรมปฏิบัติครูวิทยาศาสตร์กระทั่งการนำเอาการทดลองแบบเคมีย่อส่วนไปประยุกต์ใช้ในการเรียนและการสอนจริงในการเรียนการสอนจริงและได้เกิดครูต้นแบบจากจังหวัดระยองโครงการมีแผนจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูต้นแบบเหล่านี้เพื่อสานต่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์แนวใหม่นี้และหวังว่าครูเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในการถ่ายทอดเทคนิคปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนให้กับโรงเรียนอื่นๆรวมทั้งช่วยขยายขอบข่ายองค์ความรู้เพื่อประโยชน์แก่การศึกษาวิทยาศาสตร์ของประเทศในวงกว้างต่อไป
บริษัท Dow Chemical นะคะได้เข้ามามีบทบาทมามีส่วนร่วมในการที่จะฝึกคุณครูนะคะในโรงเรียนระดับมัธยมนะคะ เพื่อให้มีทักษะในด้านของปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วนหรือ small scale นั่นเองนะคะ เมื่อมีการอบรมได้อบรมคุณครูไปแล้วเนี่ยคุณครูก็ได้นำ ปฏิบัติการเคมีเนี่ยลงสู่นักเรียนสู่ห้องเรียนจริงนะคะ
จากการที่คุณครูได้ร่วมโครงการห้องเรียนเคมีดาวย่อส่วนนะคะ คุณครูก็ได้นำเอาหลัก และเทคนิควิธีการสอนนะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียนนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากค่ะ และก็อยากให้คุณครูจากโรงเรียนอื่นๆ มาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็จากที่เคยเรียนจากตำราแล้วไม่เคยทดลองจริงจะทำดูแบบซีเรียสนะคะ แล้วพอลองมาได้ทดสอบ ทำด้วยอุปกรณ์จริงอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกแบบมีความสนุกขึ้นแล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นนะคะ เข้าใจมากขึ้นด้วย